อันไหนนะคะ สมุดจดการบ้านวีจิ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวป๊าป๊าต้องเขียนรายงานมิส เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ถูกไหมคะ
ให้บาบาเจนัง
ที่ป๊าป๊าเขียนเหรอ แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าให้เขียนได้ไหม ได้ไหมคะ อันนี้รูปใครรูปใคร นี่รูปใครคะ รูปใคร ฮะ รูปอะไรนะ รูปจิดูเลย นี่ไงแปะเอาไว้
แต่เอามา
แปะเอาไว้ แปะเอาไว้ สวยไหมคะ
ใจเจ้า
อุ้ย สวยไหมคะ
ใจเจ้า
สวยค่ะ
ใจเจ้า
สวยค่ะ
ใจค่ะ
สวยมากไหมคะ สวยมากไหมคะ
ใจค่ะ
สวยมากไหม
สวยมากค่ะ
สวยมากค่ะด้วยเหรอสวยมากไหมคะ สวยมาก
สวยมาก
อุ้ย สวยมากเหรอคะ สวยมากไหมคะ สวยมากไหมคะ นี่น่ารักไหมคะ อยากว่ายน้ำไหมคะ อยากว่ายน้ำไหมคะ
ว่ายน้ำค่ะ
อยากว่ายน้ำค่ะอยากไปทะเลไหมคะ อยากไปทะเลไหมคะ อยากว่ายน้ำไหมคะ
ว่ายน้ำค่ะ
อยากว่ายน้ำอยากเล่นน้ำนะคะ
เล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำค่ะ อยากเล่นน้ำมากไหมคะ
เล่นน้ำค่ะ
อยากกินไอติมไหมคะ
อยากเอามีจะเช่ให้
อะไรนะ
หมดแล้ว
ไอติมหมดแล้วใครต้องซื้อให้คะ
นี่ค่ะ
ลุงปีชา
เอา
ให้ใครซื้อให้คะไอติม
หน่อย